เอาละครับกราบสวัสดีพี่น้องรักแฟนเพลงสายชนคนขายไก่ทุกท่านเนาะครับมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วครับช่องบ่าวหยองสล็อตเนาะพี่น้องกับมื้อนี้ก็ มื้อนี้เฮามาอยู่กับเกม กิเลนเนาะพี่น้องกิเลนผยองเฮามื้อนี้ บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องมื้อนี้เฮามากับทุน หนึ่งพัน บาทมื้อนี้เจ้าพ่อกิเลนเฮาสิออกบ่ เฮามาจัดกันก่อนเลยจักสิบไม้พี่น้องกับเบ็ด ห้าบาทพี่น้องเบ็ดห้าบาทจักสิบไม้ก่อนเบิ่งเบิ่งเชิงก่อนเนาะเบิ่งเชิงท่านกิเลนก่อน ไปพี่น้องเทอร์โบไป มาอีแยกเขาอีแยก บ่ไหลต่อพี่น้องไปกันต่อครับ มาไปกันต่อ บ่ออกเลย เจ้าพ่อเกรนกิเลนบ่ออกเลยมื้อนี้ ซื้อซื้อเลยบ่พี่น้อง ซื้อเลยดีกว่าแต่ขออนุญาตเป็นเบ็ดสิบบาทเนาะพี่น้อง เจ็ดร้อยห้าสิบพี่น้องจัดไป มาฟรีเกมแรกๆเริ่มเริ่ม เอาแต่หัวมือเลยเฮามื้อนี้ ห้าสปินเท่านั้นพี่น้องเก้าสปินคูณสามพี่น้องมา มานี่เดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่น มา อี เค ก่อนมาเลยพี่น้องต่อไปคูณสี่แยกคูณสี่พี่น้อง มาไหลยาวๆบัดนี้สิบต่อพี่น้องสวยงามครับ อี เอ สิเข้าบ่แถวสอง อี เอ บ่เข้าแถวสองพี่น้องบ่เป็นหยังได้สปินเพิ่มมาเทื่อนึง ก็ยังดีพี่น้องเฮาไปไปกันต่อ บาทนี่คูณสิบพี่น้อง คูณสิบแต่ท่านได้ออกอีกเจ็ดเทื่อพี่น้อง สิออกบ่พี่น้องเจ้าพ่อเฮา มาแล้วถุงทองคูณสิบ สามสิบบาทพี่น้องวันนี้อีกห้าเทื่อ อุ้ย คูณออกไปหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทพี่น้องวันนี้ สวยงามพี่น้องอ้าวคูณออกไปพันอุ้ยพี่น้อง อุ้ยไหลดีพี่น้องแจ็คคิงบัดนี้เอาเอาเข้าไปพี่น้อง ไหลต่ออีคิงบัดนี้ สิบแมมลงบ่แถวสองสวยงามพี่น้อง แถวสาม สวยงามครับบัดนี้ไหลกันต่อยาวๆ คูณยี่สิบแปดแล้วพี่น้องหกร้อยสี่สิบสี่แล้วบัดนี้ ปัดโธ่บัดนี้ เอาไปยาวๆพี่น้อง โอ้ยสวยงามพี่น้องรางวัลก้อนโตพี่น้อง เบรกนี่เต็มเกิบ เต็มเกิบดีครับ เต็มเกิบมากๆพี่น้อง โอ้ยาวๆกันไปบัดนี้รางวัลเงินรางวัลเมกาพี่น้อง โอ้ย ไม่แรกพี่น้องเปิดมาไม่แรกเลยเนาะเบ็ดสิบบาทเนาะซื้อฟรีเกมเนาะ โอ้ จัดเต็มๆเลยพี่น้องบัดนี้บ้า โอ้ย ตะวันซ่อนเนี่ยล่ะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทแล้วพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้องอีกห้าเทื่อ คูณสามสิบสี่พี่น้องมื้อนี้คูณหลายครับคูณหลายแห้ง ไปต่อพี่น้องสามเทื่อสิออกอีกบ่ เอาสปินมาเพิ่มพี่น้อง เพราะอย่างตอนนี้เขากำไรแล้วเนาะกำไรแล้ว สวยครับเต่าใหญ่ห้าร้อยสิบบาทพี่น้อง เบรกนี่คิงต่อสวยครับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท โอ้ยรอบนี้มาอีกแล้วพี่น้องรอบนี้มาอีกแล้ว โอ้ว่างหันมี กบเนาะ มีกบทองเนาะกบทองออกสามคูณสามสิบสี่หรือสามสิบเจ็ดนี่แหละพี่น้องว่างหันโอ้ยเบิ่งว่าท่านถ้าได้ตื่นเต้นเนาะ ย้อนก็ตื่นเต้นพี่น้อง หกร้อยห้าสิบแปดบาทครับ อีกสองเทื่อพี่น้องจัดไปบัดนี้ เป็นจังได ออกอยู่บ่ สุดได้อยู่พี่น้อง เทื่อสุดท้าย บ่ไรต่อแล้วพี่น้องซ้ำนี่ครับ โอ้ย free spin สิบเอ็ดเทื่อพี่น้องรอบนี้ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทบะ ห้าสิบสตางค์พร้อม บาทนี้ จังใดดีเฮาพี่น้องบวกมา สองพัน แล้วเด้ เดี๋ยว หยองขออนุญาต ลองหยอดเบ็ดหนึ่งจักห้าสิบไม้เนาะพี่น้องเทอร์โบไปบัดนี้ เบิ่งว่าสิไหลดีบ่ โอ้เวลาดีเนาะพี่น้องสี่โมงแลงเนาะมื้อนี้เนาะ จัดเต็มเลยพี่น้อง กับเจ้าพ่อกิเลน โอ้ยปาฏิหาริย์เจ้าพ่อกิเลนบัดนี้ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ครบสามโตพี่น้อง สวยงามบักคัก โอ้ไหลดีเนาะเบ็ดต่ำเนี่ย โอ้ยว่างหัน scatter สามโตเลยพี่น้อง ขาดนิดเดียว เบิ่งไหลๆกันไปพี่น้องบัดนี้ อุ้ยไหลสิบอีกพี่น้อง มามันงดงามเลยล่ะมื้อนี้เอ้า เบ็ดต่ำเนาะเบ็ดต่ำเนาะมื้อนี้ เอ้าผักกาดออก ปั้นไปเรื่อยๆพี่น้องปั้นไปเรื่อยๆเฮาบ่ฟ้าวบ่ฟังเนาะ โอ้บ่ไหลต่อแล้วพี่น้องบัดนี้ สิหมดแล้วบ่สิหมดแล้วบ่ ยังมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องโอ้ยสวยงามครับ เอาออกอีกบัดนี้พ่วงเหรียญพ่วงเหรียญ โอ้ยพ่วงเหรียญออกอีหลีบัดนี้ เอา สิบ เอ พี่น้อง โอ้ยไหลเมื่อแถวสามสิบเก้าบาทปาดเป็นหนึ่งบาทไหลสามสิบเก้าบาทพี่น้อง โอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดูดาอีหลีพี่น้อง เอา เอ ต่อบัดนี้เอ้าสวยพี่น้อง คิง โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ ไหลยาวๆครับ โอ้ยไหลสวยพี่น้องโอ้ไหลดีเป็นตาหน่ายบัดนี้ ฮึบ หมดไป โอ้ยพี่น้องบัดนี้หมดแล้วพี่น้อง เอาล่ะผมหยองกับว่า บ่าวหยองว่าสิพอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะก็ พกเงินพกทุนเข้ามาพี่น้องพันเดียวพี่น้องมื้อนี้พันเดียวเลย บวกมาเป็น สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท โอ้ยพี่น้องกำไรเนาะๆแล้ว สองพันสามร้อย เนาะคราวเดียวเนาะพี่น้องเฮา เอ้าส่ำนี้ล่ะพี่น้องถือว่าบวกน้อยบวกโดนเนาะ บวกไปจั่งซี้เรื่อยๆพี่น้องเฮาบ่ฟ้าวบ่ฟัง อยู่นำกันซุมื้อคือเก่าเฮา นะ หันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหยองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสุดท้ายนี้บ่าวหยองก็บ่แนะนำให้ทุกท่านเล่นการพนันเพื่อ เพื่อถือว่าแบบ เป็นหลักเนาะพี่น้องถือว่าเอาม่วนเบิ่งเอาม่วนกันเนาะพี่น้องเฮาเนาะ นะ ก็พ้อกันใหม่กับบ่าวหยองได้ซุมื้อพี่น้องหกโมงแลงเนาะ มื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังบ่าวหยองเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย